<laughs>
อ๋อมีด้วยเหรอ
พี่แพทริกมีคนคุยไหมคะคุยกี่คนคะ
แพทริกเหรอครับ คิดว่าแพทริกจะมีคนคุยกี่คนเอาจริงๆอะ
คุณตอบชัดเจนหน่อยค่ะหนูยังชัดเจนเหรอ
อันนี้มันที่ยังจ่ายตังค์กับไม่จ่ายตังค์แต่ให้ดูขวาสุดเอ้ยซ้ายสุด
หนึ่งคนครับ
จบแค่นั้นแหละ พี่เบสโสดไหมคะ อ้าวก็โสดพี่แพทริกก็โสดค่ะ พี่แพทริกจีบเบสติดไหม
อืม
เขาต้องเบสป่วยเบส
คำถามคำถามนี้ผมก็ไม่ได้จะพูดเบสป่วยเขายังไม่มาหาผมก็รู้เลยเนี่ยเบสป่วยเขายังไม่มาหา
รู้แล้วมารู้แล้วเขารู้แล้ว
คำถามนี้ผมก็สงสัยอยู่เหมือนกันนะครับว่าผมจะจีบจิตไหมอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยเราต้องอย่าไปรีบทุกคนนะไปเรื่อยๆ
ผมให้เวลาเขาเลยครับแบบว่าไอไม่รีบเลย
ตอนเบสมีคนคุยกี่คนคนเดียวค่ะ เอาได้นะ
เอ้ยไม่เอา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 ไม่ไม่ไม่
เอาไหม
แต่น่าสงสารนะเขาป่วยอ่ะโอ้แม่ขึ้นไปเช็ดตัวให้โอ้ไข้ขึ้น
ไม่ โอ้โห
เห็นปะเขายังไม่มาเยี่ยมหนูเลยอ่ะ
ผมจะให้ผมอธิบายใหม่ใช่ไหม <laughs> เพราะนั้นอธิบายใหม่
ไม่เอาไม่เอาพอแล้ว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 
เอ้ยแต่ว่า
ตอนนี้เบสคุยคนเดียว
ก็น่าสงสารเลย
เออน่าสงสารมาก
ถ่ายละครเสร็จใช่
มี
แล้วแล้วคุณไปทำอะไรมาตัวร้อนเลยใช่ไหมครับ
ร้อน ใช่ใช่
โอ้โห
ไม่รู้อ่ะกลับมาจากงานแต่ง
แล้วเขาเป็นคนที่แบบไม่ยอมกินยาไม่ได้บอกให้ส่งชื่อยาให้ด้วยนะแบบส่งชื่อยาให้ด้วยแบบว่ากินตัวนี้แบบว่ามัน
กินเยอะมันบวมไม่ดีกับไตนะรู้ป่ะ
ไม่ ก็ดีกว่าอยู่ทรมานอะไรอย่างเงี้ยไม่อยาก
ไม่ใช่ก็คือถ้าเราดีขึ้นแล้วเราก็เราก็อย่า
แต่แต่เขาบวมจริงเขากินเขาบวมจริง
เราก็ต้องหยุดยาไม่ใช่ว่ากินตลอดมันบวม
ก็เราก็นานๆทีไม่สบาย
<laughs> โอเคค่ะเราไม่เถียงกันเรื่องนี้
ไม่เถียงกัน
ใครคือคนคุยของพี่ เอา
ยังไม่รู้อีกเหรอครับยังไม่รู้อีกเหรอครับเขาก็ไม่อยู่ไกลนะอยู่ที่ ใครคือคนคุยของพี่